คอมเมนต์หลังเกมของแฟนเวียดนามครับหลังจากที่ดึกซานะครับแชมป์เลกแรกของเวียดนามเนี่ยแพ้ให้กับ PEA ศรีสะเกษนะครับซึ่งก็มีทีมชาติไทยแล้วก็ตำนานเจ็ดเซียนเนี่ยลงเล่นไปด้วยกันนะครับแน่นอนครับว่าเวียดนามเนี่ยพวกเขาหวังแล้วก็หมายมั่นปั้นมือจะชนะทีม PEA ศรีสะเกษนะครับแต่ว่าผลออกมาก็อย่างที่เราทราบกันครับ PEA ศรีสะเกษชนะไป3-0 เซตนะครับ17-25 17-25 และ4-25 นะครับทำให้มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ครับก็มีอาการผิดหวังเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับซึ่งวันนี้โอ๊ครวบรวมมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปพูดคุยกันครับแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับรถยนต์ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทตอกย้ำความ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดพร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับแล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่โอ๊คบอกไปครับว่าทีม PEA ศรีสะเกษนะครับเอาชนะทีมดึกซานนะครับแชมป์ในเลกแรกของเวียดนามไปนะครับ3-0 เซตแบบที่ว่าสบายๆอ่ะเอาจริงไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรงสักเท่าไหร่นะครับในการเล่นเนาะก่อนจะไปเริ่มฟังคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเดี๋ยวโอ๊คขออนุญาตสรุปให้นิดนึงนะครับว่าใครจบอันดับที่เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับการแข่งขันซีเล็กประชาชนกชิงถ้วยพระราชทานนะครับโดยแชมป์ครับแน่นอนครับเป็นของ PEA ศรีสะเกษนะครับอันดับ2ครับเป็นดึกซานอันดับที่3ครับเป็นเทศบาลนครนนท์นะครับหรือก็คือ U21 ของเรานั่นเองนะอันดับที่4ครับนั่นก็คือน้ำมันลำข้าว U19 ของเรานะครับชื่อสโมสรน้ำมันลำข้าวคิงอ่างทอง VC อันดับที่5ครับได้แก่สุพีมอันดับที่6ได้แก่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับอันดับที่7ครับได้แก่ขอนแก่น V Star VC นะครับและอันดับที่8ได้แก่เกษตรศาสตร์นะครับทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันเลยครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกมนี้กันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเซต3มันเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆ4-25 เซต3พวกเขาเอาจริงใช่ไหมหมายถึงว่าทีม PEA ศรีสะเกษเอาจริงใช่ไหมประมาณนี้ครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้ได้ดูนุสราเล่นกับพรพันธ์เล่นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า25-4 ชัดเจนเลยว่าเวียดนามยังห่างไกลกับทีมชาติไทยมากและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราสู้ได้ดีในเซต1เซต2แต่สุดท้ายก็แพ้ไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตที่3มันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสกับเรามากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสู้เต็มที่แล้วแต่ต้องยอมรับว่าทีมนี้ของไทยเก่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าใครบอกเวียดนามจะชนะไทยมันเป็นไปไม่ได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้ามีต่อเซต4สงสัยทีมจากไทยคงชนะ 25-1 และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพาทีมนี้ไปแข่ง Challenger Cup ได้อันนี้งงๆเหมือนกันนะกับคอมเมนต์เขานะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแต่แพ้4-25 มันเป็นอะไรที่เกินไป และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตที่3มันเป็นเรื่องตลกของคนไทยแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมนี้แข็งแกร่งกว่าทีมชาติไทยอาจจะหมายถึง PEA ศรีสะเกษนะครับเพราะว่ามีตำนานเจ็ดเซียนเข้ามาร่วมด้วยอะไรแบบนี้ในมุมมองของเขานะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สู้ยากมากๆ2เซตแรกเราทำได้ดีแต่พอเซตที่3หนังมันคนละม้วนเลย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทั้งหมดที่ฉันรู้คือเราสู้เขาไม่ได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกดีแล้วที่ไม่มีเซต4ถ้ามีเซต4เราคงแพ้ยิ่งกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า 25-4 มันเป็นอะไรที่เกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดูกีฬามาเป็น10 ปีไม่เคยคิดเลยว่าเราจะแพ้เขา 4-25 และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไทยนั้นรักษามาตรฐานได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเฮ้ยแพ้ 3-0 แต่เซตสุดท้ายรับไม่ได้จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ากีฬามีแพ้ดูชนะดูให้เป็นการแข่งขันนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า 25-4 มีอยู่จริง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ไทยแลนด์นั้นแข็งแกร่งเกินไป และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันก็มีเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันก็จะเป็นประเภทแบบ 25-4 คือประมาณเนี้ยไม่ได้หนีกันสักเท่าไหร่ครับในเรื่องของคอมเมนต์นะก็มันก็ห่างชั้นกันพอสมควรนะครับสโมสรจากเวียดนามมาเจอกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ผสมด้วย7เซียนเข้าไปเนี่ยแหมมันสู้กันลำบากจริงๆนะครับแล้วโอ๊กดูอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าเราก็เหมือนยังไม่เอาจริงเท่าไหร่ด้วยดูเล่นสัก 60% อะไรแบบนี้ก็ชนะไปแบบสบายๆไม่ได้เหนือบ่าฝ่าแรงอะไรนะครับก็เป็นไปตามเป้าหมายเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับดึกซานก็สู้ไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆคอมเมนต์คร่าวๆของแฟนเวียดนามก็แล้วกันนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเลยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ